โซล่าร์ลอยน้ำบนทะเลแห่งแรกของไทย
สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ มาแจ้งข่าววันที่ 6 ตุลาคม 2563 เวลา 17 นาฬิกานะคะปตท.ผุดโซล่าลอยน้ำบนทะเลแห่งแรกของไทยนะคะปตท.ผุดโซล่าชนิดลอยน้ำทะเลนะคะแห่งแรกของไทยนวัตกรรมพลังงานทางเลือกที่ยั่งยืนนำร่องผลิตไฟป้อนใช้ภายในกลุ่มโดยใช้นวัตกรรมเม็ดพลาสติกเกรดพิเศษนะคะ InnoPlus HD 8200B นะคะเรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันค่ะว่าเป็นอย่างไรเนาะแห่งแรกของประเทศไทยนะคะนายวิทวัฒน์สวัสดิ์ชูโตประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีและวิศวกรรมบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะเพิ่นก็เปิดเผยว่าบริษัทในกลุ่มได้เล็งเห็นโอกาสในการพัฒนาการใช้พลังงานหมุนเวียนของประเทศไทยสอดกับนโยบายรัฐในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนโดยได้ริเริ่มโครงการนำร่องการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดลอยน้ำทะเลนะคะหรือว่า <coughs> Floating Solar นะคะขนาด100กิโลวัตต์ในพื้นที่บริษัท PTT Tank Terminal จำกัด PTT Tank นะคะตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งมีพื้นที่ติดทะเลเหมาะกับการเป็นต้นแบบติดตั้งการใช้งานโดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดนะคะหรือว่า GC นะคะได้พัฒนานวัตกรรมเมล็ดพลาสติกเกรดพิเศษเพื่อนำมาผลิตทุ่นลอยน้ำเพิ่มสารลดการสะสมของเพรียงทะเลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์ทะเลโดยบริษัท Global Power Synergy นะคะจำกัดหรือเพื่อนใช้ตัวย่อว่า GPSC นะคะในฐานะแกนนำการดำเนินธุรกิจไฟฟ้าของกลุ่มปตท.ได้ให้บริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัด หรือเพื่อนใช้ตัวย่อว่า CHPP นะคะเป็นผู้ออกแบบและติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในน้ำทะเล โดยในระยะแรกจะนำไฟฟ้าที่ผลิตได้นะคะไปใช้ในสำนักงานเพื่อเป็นต้นแบบการศึกษาและพัฒนารูปแบบเชิงธุรกิจนะคะ โครงการนี้เป็นการผสมผสานความเชี่ยวชาญของกลุ่มปตท.ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อบริหารจัดการพลังงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และนับเป็นโครงการแรกของประเทศไทยที่มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในน้ำทะเลนะคะที่ไม่เพียงมีส่วนสำคัญในการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมเนื่องจากเป็นพลังงานสะอาดและยังมีส่วนช่วยระดับการพัฒนานวัตกรรมที่ต่อยอดสู่ธุรกิจพลังรูปแบบใหม่ ในกลุ่มปตท.ที่วางเป้าหมายไว้นะคะ แห่งแรกของประเทศไทยเนาะ เป็นพลังงานที่สะอาดก็ดีด้วยจ้ะเนาะพลังงานแสงอาทิตย์ในน้ำทะเลนะคะ นายปฏิภาณสุคนธมานผู้จัดการใหญ่บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนกล่าวว่าเพื่อตอบสนองการใช้งานทุ่นลอยน้ำชนิดลอยน้ำทะเล ที่มักประสบปัญหาเกาะ สะสมของเพรียงทะเลและการใช้งานกลางแดดจัดทำให้ทุ่นลอยน้ำเกิดความเสียหายและอายุการใช้งานสั้น GC จึงได้พัฒนานวัตกรรมเมล็ดพลาสติก InnoPlast HD8200B ซึ่งมีความแข็งแรงทนทาน ต่อแรงกระแทก ขึ้นรูปง่ายช่วยลดความหนา เมื่อนำมาอัดรีดเป่าขึ้นรูปในแม่พิมพ์นะคะเป็นทุ่นลอยน้ำนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นทุ่นลอยน้ำ ต้นแบบที่เพิ่มสารต้านการยึดเกาะและการลด การเกาะสะสมของเพรียงทะเลเป็นครั้งแรกในการรับรองมาตรฐานสัมผัสอาหารนะคะมีความปลอดภัยต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมและสารเติมแต่งป้องกันรังสี UV รับประกันความทนทานต่อรังสี UV 25 ปี ทำให้มีการผลการทดสอบที่ผ่านมาพบว่าทุ่นลอยน้ำในโครงการติดตั้งระบบ ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งลอยอยู่ในน้ำทะเลมีเกาะ สะสมเพรียงทะเลน้อยลงมีความทนทานต่อการใช้งานกลางแจ้งได้เยี่ยมนะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสัตว์และพืชทะเล และยังคงมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะจ้ะเนาะ หม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่กรรมการผู้จัดการบริษัท PTT Tank เทอร์มินอลจำกัดกล่าวว่าการติดตั้งระบบต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดลอยน้ำทะเลนะคะขนาด100กิโลวัตต์สามารถ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าให้กับ PTT Tank ปีละ 390,000 บาทตลอดอายุโครงการ 7.8 ล้านบาทวู้ช่วยได้เยอะนะคะเนาะเอาพลังงานแสงอาทิตย์ในน้ำทะเลมาใช้นะคะ และช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึงปีละ36ตัน ตลอดอายุโครงการนะคะ725ตัน เป็นการต่อยอดองค์ความรู้และสร้างแหล่งเรียนรู้พลังงานหมุนเวียนให้กับชุมชนเยาวชนในพื้นที่ รวมถึงผู้ที่ได้รับความสนใจทั่วไปนะคะ ส่วนด้านนายคมสันศักดิ์ศรีวัฒนาผู้จัดการทั่วไปบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วม จำกัด กล่าวว่าการติดตั้ง Floating Solar ในน้ำทะเลแตกต่างจากการติดตั้งในบ่อน้ำทั่วไป เนื่องจากต้องมีการคำนึงถึงระดับน้ำทะเลที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้นจึงต้องออกแบบคำนวณระบบยึดโยงตามหลักวิศวกรรม และความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม บริเวณทะเลนี้นะคะเช่นระดับความสูงของคลื่นความเร็วลม เพื่อให้การยึดโยงแผงและทุ่นลอยน้ำมีความแข็งแรงรองรับการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลนะคะ และยังมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมสำหรับทุ่นลอยน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการตอบโจทย์การใช้งานเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบลอยน้ำให้ก้าวสู่การเป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายทุ่นลอยน้ำชั้นนำของประเทศไทยนะคะ อันนี้คือข่าว โซล่าชนิดลอยน้ำทะเลแห่งแรกของประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้แม่ไก่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะจะได้รับข่าวสารทั่วกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ